อันนี้เป็นโครงการพัฒนาสุขลักษณะของการผลิตขนส่งและจำหน่ายน้ำแข็งนะคะ ให้สะอาดปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะคะ เป้าประสงค์ของเราก็คือให้ประชาชนได้บริโภคน้ำแข็งที่สะอาดปลอดภัยและได้มาตรฐานนะคะ ตัวชี้วัดก็จะเป็นร้อยละแปดสิบของจำนวนน้ำแข็งที่สุ่มตรวจนะคะ ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะคะ แหล่งวิธีพิสูจน์ก็คือผลผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะคะ เงื่อนไขสำคัญก็คือความร่วมมือของผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็งบประมาณที่จะสนับสนุนนะคะ วัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ เพื่อเฝ้าระวังคุณภาพน้ำแข็งในสถานประกอบการผลิตน้ำแข็งนะคะ ก็ตัวชี้วัดก็จะเป็นสถานประกอบการผลิตน้ำแข็งทุกแห่งผ่านเกณฑ์ จี เอ็ม พี นะคะ แล้วก็น้ำแข็งที่สุ่มตรวจทุกตัวอย่างผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะคะ แหล่งวิธีพิสูจน์ก็คือผลการตรวจของ จี เอ็ม พี แล้วก็ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการนะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่สองก็คือ เพื่อเฝ้าระวังคุณภาพน้ำแข็งในสถานประกอบการสะสมขนส่งน้ำแข็งนะคะ ตัวชี้วัดก็คือมีฐานข้อมูลผู้ประกอบการสะสมขนส่งน้ำแข็ง แล้วก็ข้อสองก็คือมีแนวทางปฏิบัติที่ดีในการสะสมและขนส่งน้ำแข็ง ข้อที่สามก็คือร้อยละสิบของสถานประกอบการสะสมและขนส่งน้ำแข็งได้รับการสุ่มตรวจนะคะ แหล่งพิธีพิสูจน์ก็คือมีฐานข้อมูลผู้ประกอบการขนส่งน้ำแข็ง มีหลักเกณฑ์แนวทางปฏิบัติที่ดี ในการสะสมและขนส่งน้ำแข็งนะคะ แล้วก็มีรายงานผล วัตถุประสงค์ข้อที่สามนะคะ เพื่อให้ร้านจำหน่ายอาหารมีการสะสมและจำหน่ายน้ำแข็งที่ถูกสุขลักษณะนะคะ ตัวชี้วัดก็คือร้อยละแปดสิบของน้ำแข็งที่สุ่มตรวจผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด แหล่งวิธีพิสูจน์ก็คือผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ แล้วก็ผลการตรวจด้านสุขลักษณะของ สถานประกอบการนะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่สี่นะคะ เพื่อให้ผู้ประกอบการร้านอาหาร ร้านจำหน่ายอาหารมีความรู้ความเข้าใจในการสะสมและจำหน่ายอาหาร ที่ถูกสุขลักษณะนะคะ ตัวชี้วัดก็คือผู้ประกอบการและจำหน่ายอาหารมีความรู้ความเข้าใจ แหล่งวิธีพิสูจน์ก็คือสอบถามสัมภาษณ์ผู้ประกอบการร้านจำหน่ายอาหารค่ะ วัตถุประสงค์ข้อที่ห้านะคะ เพื่อให้มีช่องทางการสื่อสารกับผู้บริโภค ตัวชี้วัดแล้วก็จะมีช่องทางสื่อสารกับผู้บริโภคอย่างน้อยหนึ่งช่องทางนะคะ ผลงานนะคะ ข้อหนึ่งมีการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำแข็งในสถานประกอบการผลิตน้ำแข็งนะคะ ตัวชี้วัดก็คือสถานประกอบการผลิตน้ำแข็งทุกแห่งได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี แล้วก็น้ำแข็งตัวอย่าง น้ำแข็งทุกตัวอย่างต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ข้อสองนะคะมีการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำแข็งในสถานประกอบการสะสมขนส่งน้ำแข็ง ตัวชี้วัดก็คือมีฐานข้อมูลผู้ประกอบการสะสมขนส่งน้ำแข็งมีแนวทางปฏิบัติที่ดีหนึ่งแนวทางนะคะ ร้อยละสิบของสถานประกอบการขนส่งน้ำแข็งได้รับการตรวจนะคะ แหล่งวิธีพิสูจน์ก็คือมีฐานข้อมูลที่เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะมีแนวทางปฏิบัติแล้วก็มีรายงานผลการตรวจค่ะ ข้อที่สามร้านจำหน่ายอาหาร มีการสะสมน้ำแข็ง มีการสะสมและจำหน่ายน้ำแข็งอย่างถูกสุขลักษณะนะคะก็คือร้อยละแปดสิบของน้ำแข็งที่ตรวจผ่านเกณฑ์มาตรฐานค่ะ ข้อสี่นะคะผู้ประกอบการจำหน่ายร้านอาหารนะคะมีความรู้ความเข้าใจการสะสมและจำหน่ายอาหารที่ถูกสุขลักษณะ ตัวชี้วัดก็คือผู้ประกอบการร้านจำหน่ายอาหารได้รับความรู้ความเข้าใจนะคะ ข้อห้ามีช่องทางการสื่อสารกับผู้บริโภคตัวชี้วัดก็คือมีช่องทางการสื่อสารหนึ่งช่องทางนะคะแหล่งวิธีพิสูจน์ก็คือพูดคุยและซักถามค่ะ กิจกรรมการดำเนินงานนะคะการตรวจสถานประกอบการผลิตน้ำแข็งและเก็บตัวอย่างปีละหนึ่งครั้งนะคะ ข้อสองนะคะสำรวจและศึกษาข้อมูลสถานประกอบการสะสมและขนส่งน้ำแข็งตัวชี้วัดก็คือมีฐานข้อมูลนะคะ ข้อสามการจัดทำแนวทางปฏิบัติที่ดีในการจัดการสุขลักษณะของสถานประกอบการสะสมและขนส่งน้ำแข็ง ตัวชี้วัดก็คือมีแนวทางปฏิบัติที่ดีหนึ่งแนวทาง ข้อสี่นะคะจัดสัมมนาผู้ประกอบการสะสมขนส่งให้มีความรู้ความเข้าใจ สามารถจัดการสถานประกอบการให้ถูกสุขลักษณะนะคะตัวชี้วัดก็คือร้อยละหกสิบของผู้ประกอบการมีความรู้ค่ะ ข้อห้านะคะสถานประกอบการสะสมและขนส่งน้ำแข็งเก็บตัวอย่างน้ำแข็งนะคะปีละหนึ่งครั้งค่ะ อันนี้คือปัจจัยนำเข้านะคะ ก็จะมีการทำ ประชาสัมพันธ์นะคะเรื่องการสะสมและขนส่งน้ำขนส่งและจำหน่ายน้ำแข็งนะคะมีโปสเตอร์มีคู่มือนะคะแล้วก็จะมีการจ้างเหมา เพื่อสำรวจ สถานประกอบการสะสมน้ำแข็งจัดทำฐานข้อมูลแล้วก็ตรวจสถานที่ผลิตน้ำแข็งค่ะ ค่ะ
คือฟังแล้วก็จะคุ้นๆคล้ายๆกับเนื้อสัตว์เมื่อกี้เนาะเรียบเรียงโครงการคล้ายๆกันนะคะคือจริงๆพี่ก็มองว่าล้อกันไปได้นะคะแล้วก็มีบางอย่างที่กสอได้รับคำแนะนำไปนะคะแต่เราพบว่าที่อาจารย์แนะนำนะคะที่สสวมีใส่ไว้นะคะ ทีนี้บางอันนะคะอาจจะต้อง คือจริงๆน้องทำทุกอย่างเลยค่ะเพียงแต่ต้องเรียบเรียงหน่อยใส่ให้ถูกที่เท่านั้นเองค่ะท่านนะคะอย่างเช่นพี่ขอยกตัวอย่างนะคะอะตู้ค่ะตู้ตู้ค่ะหนูเริ่มเป็นแล้วนะคะอาจารย์ ตัวตัวโอเคก็ยังไม่เป็นนะพูดผิด <laughs> นะคะอย่างเช่นน้องบอกข้างล่างค่ะอยากให้มีแนวทาง ตรงไหนเนาะลงไปอีกนะคะหนูหนูชอใช้ภาษาภาคกลางแล้วกันที่บอกว่ามีแนวทางอ่าเนี่ยค่ะ ใช่ไหมไม่ใช่อ่ะเมื่อกี้บอกว่ามีแนวทางอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะน้องค่ะ อ่านี่ไง น้องอยากให้มีแนวทางที่ดีในการสะสมและขนส่งหรือผลิตเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะควรต้องอยู่ในวัตถุประสงค์ด้วยไหมคะน้องอยากทำแนวทางหรือเปล่าคะ พัฒนาแนวทางว่าแต่พี่ไม่เห็นมีตอนต้นนะคะแล้วน้องก็กระโดดจ้ำไปวัตถุประสงค์ไปเลยว่าเฝ้าระวังค่ะ กระโดดเร็วเกินไปนะคะอาอาจจะต้องไปเรียบเรียงกับเมื่อกี้ค่ะดูกสอเนาะเขาก็ไล่เรียงมาค่อนข้างจะดีนะคะเช่นสมมุติว่าถ้ายังไม่เคยมีมาตรฐานนะคะน้องก็ทำแนวทางหรือเกณฑ์คุณภาพหรือเกณฑ์มาตรฐานการผลิตและจำหน่ายน้ำแข็งนะคะแล้วต่อมาน้องก็มีการที่ให้ผู้ประกอบการนะคะมีการเสวนาถ่ายทอดพูดคุยกันจากนั้นน้องค่อยไปตรวจจับเฝ้าระวังค่ะนะคะแล้วน้องก็สื่อสารกับผู้บริโภคไล่เรียงกิจกรรมไปตาม step เท่านั้นเองนะคะค่ะ
เสริมเพิ่มเติมนะคะ กลุ่มนี้มีทุกอย่างที่อยากได้แต่มันอยู่ผิดที่ผิดทาง นะคะ เรากำลังพูดเรื่องน้ำแข็ง นะคะบริโภคน้ำแข็งได้ยังมีมาตรฐาน ก่อนที่จะถึงการไปเฝ้าระวังเนี่ยต้องจับอะไรก็จับมาอะไรจัดการก่อนคะจับใครคะ จับไอ้เจ้าของอ่ะไอ้สถานประกอบการที่ผลิตน้ำแข็งอ่ะอีตัวนั้นนะข้อสี่ของคุณนะคือข้อหนึ่ง ใช่ไหมคะข้อข้อสี่ถ้าจำไม่ผิด เพื่อให้ผู้ประกอบการร้านจำหน่าย อาหารเอาเอาเอาน้ำแข็ง น้ำแข็งตก พูดยังไงดีล่ะพูดไม่ถูกน้ำแข็งก็คืออาหารใช่ไหมคะแต่ในเมื่อเราใช้เราโฟกัสที่น้ำแข็งก็คงต้องเป็นน้ำแข็งอะสารประกอบการที่ผลิตน้ำแข็งก่อนเอาเอาตัวผลิตน้ำแข็งก่อนจับมันมาก่อนให้มันมีความรู้ นะคะให้มีความรู้ความเข้าใจ รู้กับเข้าใจไม่เหมือนกันรู้แต่ไม่เข้าใจก็มีสอนเกือบตายมันยังสอบตกเนี่ย ความรู้มีความรู้แต่ไม่เข้าใจ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งร้านจำหน่ายอาหารทั่วไปไม่เอา เอาสถานประกอบไอ้ที่ผลิตน้ำแข็งก่อนพอผลิตน้ำแข็งเสร็จก็เจ้าของร้านจำหน่ายอาหารได้เพราะอาหารเนี่ยจะใช้น้ำแข็งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นถึงจะมีการเฝ้าระวัง ไล่มาเลย นะคะแต่ตัวชี้วัดอะไรที่คุณทำเนี่ยโอเค ใช้ได้ รวมทั้งเพื่อมีช่องทางสื่อสารกับผู้บริโภค อันเนี้ยอย่างเช่นบอกว่าร้านที่ฉันเนี่ยใช้น้ำแข็งยูนิตนะคะไม่ได้ใช้น้ำแข็งถุง ที่แหลกๆตำๆแล้วเอาเท้าเหยียบกระทืบเวลาส่งน้ำแข็งอะไรประมาณนี้ ก็คือเรียงลำดับสมัยนะคะอะไรควรจะมาก่อนมาหลัง แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยโอเคนะคะเนื้อหาหลายอันเนี่ยโอเคละ เออ
เรียงไว้
อย่าตั้งเป้าแบบนี้นะคะคุณจะต้องตกประเมินแน่นอนร้อยละร้อยเนี่ย
มีไง
เมื่อกี้ตั้งเป้าว่าไงคะร้อยละร้อยเป็นอะไรนะ น้ำแข็งมีมาตรฐานใช่ไหมเอาตัวอย่างน้ำแข็งผ่านเกณฑ์มาตรฐานเอาอย่างนั้นเหรอ เวลามันส่งน้ำแข็งที่น่ากลัวจะตายห้อยท้ายเอาเท้ายันไว้
อ่ะอันนี้อันนี้เป็นที่สถานที่ผลิตค่ะ
นะคะ สถานที่ผลิตร้อยละร้อย
ค่ะ
ถึงสถานที่ผลิตมีกี่ที่คะกทมมหาศาลเลย
เจ็ดสิบเอ็ดที่ค่ะ มีเจ็ดสิบเอ็ดโรงค่ะ
กี่ กี่ที่นะคะ
เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
แล้วเจ็ดสิบเอ็ดนี่เอาทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอทั้งเจ็ดสิบเอ็ดเลยผ่านเกณฑ์มาตรฐานเป็นไปได้ไหมคะ
อ่าตามเกณฑ์ จี เอ็ม พี คือมันต้องผ่านค่ะถ้าไม่ผ่านต้องดำเนินคดีค่ะ
ถ้าไม่ผ่านต้องปิดเลยไหมปิดโรงน้ำแข็งเลยไหม
ใช่
โอเคถ้าถ้ามั่นใจขนาดนั้นนะคะ ปกติเราจะไม่พูดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ต้อง ทุกทุกสถานผลิตทุกสถานประกอบการที่ผลิตน้ำแข็งอะ
ใช่
ผ่านเกณฑ์ เพราะถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ก็ต้องถูกปิดถูกไหมคะ
ต้องดำเนินคดี
ส่วนใหญ่เนี่ยอุ้งเท้าพม่าทั้งนั้นนะคะถีบถุงน้ำแข็งอะ เห็นเวลาเข้ามาส่งตามร้านอาหารแต่ละที่เนี่ยน่ากลัวมาก เอ่อมีอะไรคะ ฐานข้อมูลผู้ประกอบการสะสมขนส่งน้ำแข็ง ต้องทำฐานข้อมูลใหม่ใช่เหรอคะ
เอ่อเอ่อขนส่งกับ
มันจะมีผู้ผลิตรายย่อยไหมคะ
ขนส่งกับสะสมนะคะตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลนะคะเราจะมีเฉพาะข้อมูลของสถานที่ผลิตน้ำแข็งเท่านั้นนะคะตอนนี้
โอ้โหกทมขายมันมาเกือบตายไม่มีฐานข้อมูลเลย
อ่า
สุขาภิบาลไปอยู่ไหนคะตอนนั้น
พอดีว่าอย่างนี้นะคะพอดีว่าอ่า
เดี๋ยวเสียชื่อแซนนะ
ประกาศ
sanitation
แต่ก่อนนะคะมันจะเป็นเรื่องของการสะสมอาหารนะคะมันเพิ่งจะมาเปลี่ยนเมื่อปีหกหนึ่งอะค่ะที่ที่เป็นกิจการสะสมขนส่งน้ำแข็งอะค่ะ
เอาสะสมอาหาร อ๋อเมื่อก่อนใช้คำว่าสะสมอาหาร
ใช่ค่ะ
เพราะน้ำแข็งถือว่าเป็นอาหารชนิดหนึ่ง อ๋อโอเค ร้อยละสิบสารประกอบการสะสมขนส่งน้ำแข็งได้รับการตรวจตรวจแค่ร้อยละสิบเองเหรอ
เอ่อคือตอนนี้เราไม่รู้ว่า
คือมันไม่มีเบี้ยเลี้ยงเวลาไปตรวจหรือไงคะ
เราไม่รู้ว่าข้อมูลตัวเนี้ยค่ะเราจะได้มาถ้าเกิดว่าได้มาสักหมื่นที่อย่างเงี้ยค่ะถ้าตรวจห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะมันมันจะไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะก็เลยตั้งไว้เท่านี้ก่อนเพราะเรายังไม่เห็นฐานข้อมูลว่ามันมีทั้งหมดเท่าไหร่อะค่ะ
อ๋อ โอเคทีนี้ ร้านจ่ายจำหน่ายอาหารนี้ไม่เกี่ยวที่จะต้องถูกปิดถ้าน้ำแข็งไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยไม่เกี่ยว ก็ต้องสืบกลับไปว่าใช้น้ำแข็งจากที่ไหน อาอาชัยอาชัยเฮีย อาอาเฮียคนไหนเป็นคนขายมาประมาณนั้นใช่ไหมคะอันนี้ความหมาย
ค่ะ
ดีค่ะได้เรียนรู้ไปด้วย เอ่อช่วยเรียบเรียงใหม่อีกอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อะไรควรจะมาก่อนมาหลังแล้วตัวผลงานด้วย
ค่ะ
กิจกรรมด้วยนะคะ
ค่ะ
กลุ่มนี้มีทุกอย่างอย่างที่บอกแล้วก็รู้เยอะด้วย นะคะแต่ว่าการเขียนยังต้องปรับอีกนิดนึง โอเคค่ะหักคะแนนนะคะให้ แปดจุดเก้า
ขอบคุณค่ะ